สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแห่กดหัวใจปอย ตรีชฎาฟาดจุกประชาชนร้องขอวัคซีนแต่รัฐยัดเยียดความรุนแรงอำมหิตวันที่ 18 กรกฎาคมหลังจากมีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนกับกลุ่มผู้ชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในวันนี้ทำให้กลุ่มคนบันเทิงหลายคนได้ออกมาคอเอาท์และวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลกันอย่างดุเดือดล่าสุดปอย ตรีชฎานักแสดงสาวมากความสามารถที่ประสบความสำเร็จในต่างประเทศแถมยังครองตำแหน่ง Miss International Queen 2547 และ Miss Tiffany Universe 2547 ซึ่งก่อนหน้านี้เคยออกมาโพสต์เฟซบุ๊กฉีดซิโนแวค2เข็มไม่ช่วยเน้นผู้นำไม่รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนได้ออกมา call out เรื่องนี้ว่าประเทศไทยวันนี้มองไปทางไหนก็เห็นแต่ประชาชนยื่นมือมาช่วยเหลือกันเองทั้งที่เป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องดูแลประชาชนบ่ายวันนี้คนมากมายยอมลงไปเสี่ยงบนถนนทั้งที่รู้ดีถึงอันตรายจากทางเจ้าหน้าที่รัฐและจากโรคระบาดถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆคนคงไม่เลือกวิธีนี้ประชาชนร้องขอวัคซีนการเยียวยาเพื่อรักษาชีวิตและสิทธิความเป็นมนุษย์แต่รัฐบาลกลับยัดเยียดความรุนแรงอำมหิตให้กับประชาชนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ